ยินดีครับพี่แบน
ครับขอบคุณครับเอาไง
เอา เนี่ยเลยพักครึ่งตามหลังนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับใน การปลุกเร้ากลุ่มนักเตะชุดนี้และครึ่งหลังกลับมาแบบโอ้โหฟอร์มแข้งเทพจริงๆครับ
จริงๆ ลูกเกมตอนช่วงแรกๆเราก็ไม่ได้แย่นะเพียงแต่ว่าเกิดความผิดพลาดส่วนบุคคลทั้งสองลูกซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแท็กติกเท่าไหร่งั้นเด็กก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ผิดพลาดหรือขาดความมั่นใจในเรื่องของเกมแท็กติกงั้นการปลุกเร้าในครึ่งหลังเราก็จะปรับเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยเองว่า มีการปรับ rotation ตำแหน่งในการที่จะเอาบอลขึ้นหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สร้างพื้นที่ข้างบนอะไรเงี้ยแต่ว่า เด็กก็มีความมุ่งมั่นที่จะเอาประตูคืนแต่ว่าจุดเปลี่ยนมันคือประตูที่ 2-1 ในครึ่งแรกแหละ มันทำให้เกมเรากลับมาได้ถ้า 2-0 มันก็เหนื่อยเหมือนกันในการที่จะตามครึ่งหลังอะไรเงี้ยแต่พอเป็น 2-1 ปุ๊บ มันก็มีโอกาสแล้วที่จะ กลับมาโอเคพี่อาจจะหลงลืมแล้วเพราะ <laughs> สกอร์เท่าไหร่ครึ่งแรก นะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนแท็กติกเพื่อให้เหมาะกับการเอาบอลขึ้นไปพื้นที่แดนสุดท้ายอะไรเงี้ยก็นั่นแหละเป็นที่มา
จากชัยชนะแมตช์นี้ตาม 9 แต้มครับ
ครับ
พี่แบนยัง หวังลึกๆอยู่หรือเปล่า
คือมันเราไม่ได้แบบถึงขนาดนั้นแหละตั้งแต่เข้ามาทำเลข2แหละเรารู้อยู่แล้วว่า มันแต้มมันห่างมากที่จะตามอ่ะแต่ว่าเพียงแต่เราอยากได้ ผลงานของทีมมัน อะไรได้รับชัยชนะทุกๆนัดมากกว่า3แต้ม3แต้มแล้วก็คะแนนไม่ได้หนีห่างจากอันดับ1ไปโดยที่ไม่มีคู่แข่งตามอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็ทำให้บุรีรัมย์กดดันบ้างในการที่มีคู่แข่งนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆเราก็รู้แหละว่าทางทฤษฎียังเป็นไปได้แต่ทางปฏิบัติมันยากมากแต่ว่าเราก็พยายาม สร้างแรงใจ motivate เด็กให้ ยังมีความมุ่งมั่นยังมีความกดดันในแต่ละนัดเพื่อจะเอา3แต้มให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่า เป้าหมายเราคือก็ต้องไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยงั้นมันก็บวกกับการที่ มีเป้าหมายตรงนี้มันทำให้เด็กยังโฟกัสอยู่แล้วก็บอลถ้วยด้วยอะไรเงี้ยที่เรายังมีอยู่มันก็เลยทำให้เด็กยังโฟกัสกับความมุ่งมั่นในสนามอยู่อะไรเงี้ย
พี่แบนครับ
ครับ
พูดถึงแท็กติกนิดนึงครับ วันนี้ได้ประตูจากลูกด้านข้าง 3-4 ลูกเลยครับ ทั้งคอสทั้งริมเส้นทั้งกด
ก็มันเป็นเกม transition ด้วยซึ่ง พื้นที่ที่เราพยายามใช้แหละมันก็เป็นการเพิ่มตัวผู้เล่นเป็นแท็กติกที่ทุกคนหรือว่าโค้ชก็พยายามที่จะทำแหละเพียงแต่ว่าการที่จะเล่นกับบุรีรัมย์การเพิ่มตัวผู้เล่นมันก็เสี่ยงในพื้นที่แนวรับเหมือนกันที่จะโดนโต้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีเกมป้องกันในแนวรับที่จะใครจะมาสอดซ้อนการเพิ่มตัวผู้เล่นขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ที่มาที่เราได้เอาชนะเรามาพูดตรงนี้หรอกมันก็เกิดจาก ความผิดพลาดของบุรีรัมย์มีส่วนด้วยในเรื่องของเกม transition ที่โดนโต้กลับแล้วเราก็ได้ประตูในประตูที่สำคัญสำคัญอะไรเงี้ยอย่างประตูสุดท้ายที่เราได้รับชัยชนะมันก็มาจากเกม transition ซึ่ง ผู้เล่นบุรีรัมย์พยายามที่จะ เปิดเกมรุก 100% แล้วก็ทำความผิดพลาดในเรื่องของการยิงติดบล็อกเราแล้วก็ตัวผู้เล่นในเกมรับเขาแทบจะไม่เหลือเงี้ยมันทำให้เปิดพื้นที่ด้านหลังอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่าเราไม่ได้ประตูจากเกม transition ทั้งสองลูกอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องชมเชยเด็กแหละที่ยังมีความมุ่งมั่นตลอด90 นาทีอะไรเงี้ย
พี่แบนดู น้ำตาปลื้มปริ่มมากเลยตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ไม่นะไม่พี่ปกติดี ปกติดี <laughs> อย่าไปเป็นประเด็นดิพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นอะไรมากหรอกเราก็ happy แหละที่ทีมได้3แต้มแต่ว่าพี่ไม่ใช่แบบ โหดีใจขนาดชนะบุรีรัมย์ได้หรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าจากหลายๆครั้งที่ชนะบุรีรัมย์ก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่เราพูดเสมอว่า นอกจากว่าไปชนะบุรีรัมย์แล้วได้แชมป์ในบอลถ้วยหรือบอลไทยลีกอย่างเงี้ยโอเคค่อยนั่นหน่อยแต่ว่ามันเป็นชัยชนะนัดหนึ่งที่เราได้3แต้มแล้วเราก็ happy ในวันหนึ่ง พรุ่งนี้เราก็ต้องทำงานต่อแล้วแต่ว่าถ้ามันได้แชมป์จากการชนะบุรีรัมย์ทั้งบอลถ้วยหรือบอลอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความสุขในระยะยาวอย่างเงี้ยดังนั้นก็มันเป็น moment หนึ่งแหละที่มีความสุขร่วมกับ นักเตะที่เราทำงานด้วยกับการที่ ทำให้ทีมทีมหนึ่งซึ่งทุกคนก็คิดว่าบุรีรัมย์จะเป็นทีมที่ไร้พ่ายในปีนี้ก็ได้สะดุดลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นความภูมิใจของนักเตะและของเราด้วยที่สามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างบุรีรัมย์ได้ซึ่ง ผมเชื่อว่าสื่อเองแฟนบอลเองก็ปรามาสเราไว้เยอะในเรื่องของมันไม่มีทางชนะบุรีรัมย์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กๆทำได้เนี่ยผมก็ happy ตรงนี้นะครับ
อันนี้น่าจะเป็นจุดโมเมนตัมในการเหวี่ยงให้แบงคอกกับอีกรายการที่เหลือที่ลุ้นแชมป์นี่
ครับ
น่าจะเป็นโมเมนตัมที่ดี
ก็ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าฟุตบอลนะมันบอกอะไรไม่ได้บางทีฟอร์มวันนี้ดีฟอร์มวันหน้ามันอาจจะ drop ลงหรือ down ลงอะไรเงี้ยแต่พยายามจะ keep หรือว่ารักษาตรงนี้ให้ได้เพื่อเราก็บอกว่าให้รักษา team spirit แล้วก็ moment ที่คุณทำวันนี้ให้ได้เพราะว่าคุณกลับมาได้เนี่ยมันไม่ใช่เกมเล็กๆนะมันเกม big เกม big match ด้วยแล้วก็โดนนำถึง 2-0 แต่คุณสามารถกลับมาได้ก็ต้องรักษาตรงนี้ไว้เพื่อต่อยอดในเกมต่อๆไปอย่างเงี้ย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ครับ